สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นกับรายการหยิบยืมรีแอ
สวัสดีค่ะ หยิบยืม react
ค วันนี้เรามา react อะไรกันคะ
เรามา react 4EVE ค่ะที่เป็น special cover เนาะของ
จริง
ในช่วงตรุษจีนนะคะ
จริง
อะไรนี้
ล่ะ
เราแบบตามติดแน่นอน
ล่ะ
เลิศๆสดๆในเพลงอะไรคะ
เติ้งหลี เติ้งหลีจินค่
ย
อ่
หรือว่าเป็นอะ
ะ
า
ไรนะ
า
เป็น special
The Moon Represent My Heart
อ่
เป็น
นะคะ
Yeah my heart นะคะ
า
special
Special
Special song
ขายข่าวแล้วนะเอาใหม่
ค่ะ
Special นะคะ cover นะ
special song song
ของ 4EVE
เออ
เออ
นั่นเองเนาะ
ลอง
อ่ะสรุปทุกคนฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
มา
ก็ไปดูกันเลยค่ะ
ดูเลยพูดไม่ท่องนิดนึง
อืม
ล่า
เราเป็นคนจีเราเป็นคนจ
เลิศี
โอ้
ล่า
โอ้ย
คุณลูกเอ๋ย
สีผมที่สุด
โอ้ยกับสีปากแล้วแบบอ้วก
ว้าว
สีผมแบบสวย
โอ้ยขนลุก
มาก
เออ
สวยมาก
สีผม
สวย
มาก
แต่ไม่มีพี่ไม้เนาะ
แรงนะ แรงนะสีลิปอะ
สาวแซ่บ
ล่า
เออเป็นสาว
อุ้ยน่ารักมากแม่
เลิศจังเลยอ่ะ คนจิ้งหรีดเลย
เลิกของกิ้งลิกเลย
สีผมชอบมาก
ยังไงฮะ
ชอบสีนี้มากทำยังไง
พันให้มันสวยอย่างนี้อ่ะเด็กเด็กจริงไหม
หน้าดีมาก
หน้าเก๋เวอร์
สีผมแบบเข้าหน้าเวอร์
ตาออมนางเลิศว่ะ
เนาะ
เนี่ย
ตาคมแต่จีนก็รอดนะจ๊ะว่าไป
หล่อที่สุด
โอ้ยไฟเลิศนะ
สวยมาก
โอเค
เฮ้ยเก๋นะ
คอตุมเลิศ
เขาตุ่มเลิศ
เออ
อ่า
โอ้ย
ล่า
แรป
แรปหนึ่ง
อ่า
โจลินเปลี่ยนลุคไปเลย
จริง
ไฟเลิศนะ
จริง อ่า
หวานเวอร์ ฝั่งนี้หวานเปล่า
หวานแซ่บเนาะ
เออ
สวยเวอร์
พัดแบบเข้าเวอร์สีผมนี่เลิศ
จริง
อื
ลา
มอืม
สดใสดี
สวยจังเลยอ่ะ
ยังไงอ่ะ
หวานเวอร์ฝ้าย
โอ้ยไฟน่ารัก ว้
เอ
ว้า
า
อ
ที่สุด
ทัดหูในตำนาน
ยิ้มตามเนาะดูแล้วยิ้มตาม
อืม
แพนด้าแซบนะว่าได้
แอนนาเลิศ
星星
อ่า
的歌
เหมือนเสียงเด็กเลยอ่ะ
吻已经打动我的心，
จริง ลา
深深的多情，借我思念到如今。
น่ารัก
你问我爱你有多深，我爱你有几
อ๋อ
สวยมา
分？
ก เลิศ
我的心不移，我的爱不变，月亮代表我
ลุคนี้เลิศนะ
的
จริง
อืม
心。我的心不移，
เออเท่
สีตักเฉียวเป็นหนึ่ง
我的爱不变，月亮代表我的心。
สวย ปังมาก
สวยเวอร์อุ้ย
เทศกาลตรุษจีนปีนี้พวกเรา 4EVE ขอให้ซินเจียยู่อี่ซินนี้
พี่มาย ซื้อมาหรือเปล่า
你问我爱
น่ารักมาก
พี่มันน่ารัก
你有多深？
ออกแค่น้อยเดี๋ยวก็เลิศ
เลิศเนาะ
เลิศ
น่ารักอ่ะ
เลิ
คือแบบเห็นแบบเปิดมาที่อายคือ
ศ
อืมสวยทุกคน
ครับ
สวยมา
เลยสวยแบบสวยม
จริ
ก
าก
เอาจริงๆแบบ4EVE
ง
คือได้ทุกแนวจริงๆอ่ะ
แล้ว
ความ
แล้ว
จริง
สามารถคือแบบ
อืม
ที่สุด
แล้วเลือกเพลงเลิศนะ
ที่สุด
เพลงคือแบบเพลงแบบเบา
เออ
ใช่ไหมฟังแบบเลิศๆเนาะ
แล้วก็แบบมีแรปแบบให้แบบมาขั้น
อืม
อืมอืม
หน่อยให้มันดูแบบมีหลากหลาย
เออให้มันอ่
อืม
สไตล์อะไรอย่างนี้แบบ
า
แล้วเหมือนแบบยังไงมันเป็นเพลงแบบ หวานๆเหมือนจะเอาไว้หวานๆเรื่อยๆเนาะแล้วแบบการ
อืม
จริง
เล่นกล้องคือแบบทุกคนเล่นแบบสีหน้าคือดีมาก
ที่สุด เงี้ย เลิศ
น้อย
จริง
แล้วแบบที่สุดแล้วยิ่ง
เมิน
อยากที่ชมคือ costume
จร
จริง
ิง
costume แบบ
ดี
costume
เลิศ
มา
เพราะปกติอะฝ้ายใช่ไหมฝ้ายจะโดนแกล้งเรื่อง
ก
costume หน่อย
จะใช่จะโดนแกงแล้ว
เออ
อืม
costume แต่ว่าแบบเพลงนี้เลิศผ่านผ่านแล้วยิ่งทรงผมอะไรแบบเนี้ยเหมือนบางคนก็เปลี่ยนแนวไปเลยเปลี่ยนลุค
ใช่ เลิศ จร
อืม
เปลี่ยนิลุคแต่แบบก็รอด
ง
ใช่
ก็น่ารักมากรู้สึกแบบ
จริง
เหมือนเฮนน่าทาปากแดงไงไม่ค่อย
โอ
เออ
เห็น้ ทาปากแดงคือ
ใช่
แสบ
จึง
จึง
ซึ่งมันก็จะแบบ
ยั่ว
ยั่วละ
สาวสาวจีนนะเนาะมันก็ดูแบบ
จริง
อืม
เป็นสาวจีนหน่อยแล้วแบบ
นี่ฮาว
ยา
ย
ยา
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
า
ผสมอังกฤษกับพี่ยา
เหมือนบางคนแบบยังไงเหมือนตาออม
อืม
อืม
ตาคมตาโต
อืมอืม
เลิศ
แต่พอแบบมาลุคแบบจีนอ่ะก็รอด
จีนเออก็หวาน
รอด
อืม
อยู่
ก็จริงแบบมันน่ารักอะรู้สึกแบบแล้วยิ่งเสียงแบบมัน
อืม
เหมือนเขาปรับโทนแบบ
ใช
ใช่
ให้มันเข้ากับเนื้อ
่
อืม
เพลงกับเพลงอะไรเงี้ยมันโอเค
แล้วแบบ
จริง
จริงแล้วแบบอะไรนะอาอายคือสีผิวคือแบบ
จริง
อืม
อู้ยิ่งขาวกว่าเดิมอ่ะอยู่
ใช่ไหม
ขาวบริสุทธิ์
ในเนี้ย จริง
จริง
ขนลุกตั้งแต่โน้ตแรกเลยนะไอ
ใช
จริ่ง
คือแบบฆ่าไม่ตายจริงๆคือแบบรอด
จริง
จริง
แต่ถ้าพี่มาอยู่นี่แบบ
จร
อาจจะปัง
ิง
อืม
แต่พี่มายก็คือรักษาตัวอยู่แล้วก็ขอให้พี่มาย
ใช่
เออ
หายไวๆนะคะ
แต่ก็แบบน้องๆก็ทำหน้าที่แทนแบบเต็มที่อะไรอย่างนี้ก็แบ่บ
ใช อ่ะก็แบบ
ก็น่ารัก
ใช
สรุปคะแนนก็คือไม่หักเหมือน
่ ไม่
ไม่หักไม่
เดิม
ห่าง
หักไม่หัก
เออนะคะ
ดีเวอร์
ดีเวอร์นะคะยังไงก็ฝาก4EVE
จริง อ่ะ
ไว้ด้วยนะคะแบบ
อืม
เป็นวงที่แบบ เลิศจริงๆในปีแบ่บปีนี้เนาะปีที่แล้วปีนี้อะไรอย่างนี้เลิศปัง
ใช ใช่ เออทุกปี
ต้นปีมาก็จึ้งแล้ว
ทุกๆปี ใช
จริง
อืม
เออ
คือแบ่บความสามารถยังมีได้อีกเอาดีๆว่าไป
ใช่ ติดตามผลงาน
จริง
จริงรอติดตามผลงานด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ นะคะ สุดท้ายค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
Subscribe
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แบบ เราพวกเราทำคลิปอะไร
อะไร
หรือว่าอยากให้ react อะไรก็เมนลงมาได้นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย